ผู้แทนวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายยังได้ถวายข้าวสารและเครื่องบริโภคสมทบฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา พระมหาดรนพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร ในนามผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย พร้อมด้วยพระศรีรัตน์ โชติรัตโน ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดปทุมธานี นายองอาจธรรมนิทา ในนามผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นายธีรพัฒน์เรืองโรจน์นะครับ พร้อมด้วยหมู่คณะ ได้มีโอกาสลงพื้นที่เพื่อส่งมอบถุงยังชีพ พร้อมด้วยข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วม ซึ่งเกิดจากการที่น้ำท่วมขัง เพราะว่าฝนตกหนักในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองคลองหลวง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในโอกาสนี้นายเอกพจน์ปานแย้ม นายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวง ได้มอบหมายให้นางธิตารีเจริญนพศักดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองคลองหลวง พร้อมด้วยนางวราพร บุญปราดภัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และนายพิพัฒน์เพชรประดับ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมและคณะ เป็นผู้แทนรับมอบ และนำคณะจากวัดพระธรรมกาย ลงพื้นที่ส่งมอบความช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งจากการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ได้สร้างความประทับใจให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก เพราะถุงยังชีพที่ได้นำมามอบให้ในครั้งนี้ เต็มไปด้วยกำลังใจจากพุทธบริษัทสี่ทั่วโลก และถุงยังชีพยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้เป็นอย่างมากครับ ในช่วงนี้นะครับ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของนางธิตารีเจริญนพศักดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองคลองหลวง และผู้แทนชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งได้กล่าวขอบคุณวัดพระธรรมกาย รวมไปถึงความรู้สึกจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางวัดพระธรรมกาย แล้วก็มูลนิธิพระธรรมกายนะคะ เป็นอย่างสูงเลยที่วันนี้ได้นำถุงยังชีพมามอบให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองคลองหลวงนะคะ วันนี้จำนวน สองร้อย ชุดนะคะทำให้ประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยเนี่ยค่ะมีกำลังใจมีขวัญกำลังใจที่ดีเพิ่มขึ้น อย่างน้อยเทศบาลได้ให้ความช่วยเหลือในส่วนของ การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังไปแล้ว แต่วันนี้ได้กำลังใจและได้พลังใจนะคะ จากทางวัดพระธรรมกาย เราในฐานะเทศบาลเมืองคลองหลวงนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทีมงานนะคะของมูลนิธิพระธรรมกาย แล้วก็ทางวัดพระธรรมกายไว้ณโอกาสนี้นะคะ ที่ให้ความกรุณานะคะ กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคลองหลวง ขอกราบขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งและดีใจที่สุดเลยค่ะ ที่ทาง วัดธรรมกายแล้วก็ทางกองสวัสดิการของคลองหลวงนะคะ มาช่วยเหลือ คือว่าน้ำท่วมที่บ้านเรานี่มันท่วมประมาณตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมานะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วทีเนี้ยพวกเราก็คือได้ลุยน้ำกันลุยเข้าออกเข้าออกก็คือประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาก็เลยระดมทุนกันซื้อเครื่องเครื่องสูบน้ำเล็กๆเขาเรียกไดโวนะคะ เออแล้วก็เอามาสูบอย่างที่เห็นนี่ค่ะอันเล็กๆเนี่ยเพราะเราไม่มีตังค์จะซื้อแบบเขาพอดีมาช่วยแล้วเราก็รู้สึกดีใจมาก โอ้โหเป็นค่ะเมื่อกี้ไปบอกว่ามีของคือมีของมาบริจาคจากวัดธรรมกายนะคะทุกคนพากันลุยน้ำออกมาแล้วก็ตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะเห็นไหมคะมารวมตัวกันเต็มเลยเพราะว่าอยากได้ความช่วยเหลือบางทีเราก็อยากได้นะคะเราลุยน้ำไปลุยน้ำมาทุกคนบางคนก็ต้องขาดงานไม่มีรายได้อะไรเงี้ยพอเราได้รับตรงนี้เราก็คือขอบคุณมากๆเลยค่ะ